เคยแอบรักใครเหรอ
ที่จริงก็ เคย
จริงอ่ะ ใครอ่ะ บอกพี่หน่อยดิ บอกพี่มาเหอะ ใคร
เอ่อ
ดิน โอ้โหดินจริงๆด้วยโลกกลมจริงเลยอ่ะ
มีอะไรพี่
ดินน่ะเห็นภาพที่ถ่ายเมื่อเช้ายังยอดไลค์เยอะมากเลยนะ ดู
โอ้
เห็นไหมยอดไลค์เนี่ยยังพุ่งกระฉูดอยู่เลย
พี่ดินไปถ่ายแบบได้ยังไงเหรอ
เรื่องมันยาว
แต่ภาพดูเหมือนแฟนกันจริงๆเลยอะ
โอ้โหใช่เลยเนี่ยน่ารักมากๆมีแต่คนบอกว่าเหมือนแฟนกันจริงๆนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งโอ้โห
ทรายพาพี่มาที่นี่ทำไมอะ อยากไหว้พระเหรอ
พี่ชอบคุณฟ้าใช่ไหม
ทรายถามอะไรเนี่ย
ทรายอยากรู้ความจริงอะ ต่อหน้าพระ โกหกไม่ได้นะพี่ พี่รู้สึกยังไงกับคุณฟ้า
พี่รู้สึกดีกับเธอ
ตอบแค่ว่าชอบหรือไม่ชอบ
ชอบ พี่รู้สึกแย่มาก กับการเจอเธอครั้งแรก แล้วก็รู้สึกแย่ทุกครั้งที่ได้เจอเธอ เธอเป็นคนเดียวที่พี่ไม่อยากนึกถึง พี่ไม่อยากหายใจร่วมโลกกับเธอด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ พี่หายใจเข้าออกก็มีแต่เธอ เรื่องของเธอเต็มหัวใจพี่ไปหมด พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าพี่รู้สึกดีกับเธอ ตั้งแต่ตอนไหน แต่มันจะไม่มากไปกว่านี้
พี่จะหยุดความรู้สึกของตัวเองไว้แค่นี้
ใช่
จะทำได้เหรอพี่ ความรักนะ ไม่ใช่ไข้หวัด ที่จะได้กินยาแล้วก็หาย
พี่ต้องทำให้ได้ ต่อให้พี่รู้สึกดีกับเธอมากแค่ไหน มันจะไม่ไปถึงความรักแน่นอน คนต่ำต้อยมีค่าแค่เพียงก้อนดินอย่างพี่ คงไม่ดีพอสำหรับคนบนฟ้า ที่จะฝากอนาคตไว้ด้วยหรอก
แล้ว พี่จะไม่บอกความรู้สึกที่มีกับคุณฟ้างั้นเหรอ
ใช่ พี่ขอเก็บความรู้สึกดีๆแบบนี้ไว้ที่พี่คนเดียว เอาเรื่องเราเถอะ สรุปแล้วเรารักใคร ยังไม่ได้บอกพี่เลยนะ
ทรายขอเก็บความรู้สึกดีๆไว้ที่ทรายคนเดียวดีกว่า
ได้ ถ้าหลังจากนี้ มีคนมาชอบทรายหรือรักทราย ทรายต้องบอกพี่คนแรกนะ พี่จะช่วยสแกนให้ คนไหนที่ไม่ดีพอกับทราย พี่ไม่ให้คบเด็ดขาด
อยากพูดคำว่ารักบอกไปให้เธอได้ฟัง